คลิปนี้สยาโมจะพาทุกคนนะคะ ไปพักกายพักใจท่องเที่ยวแบบ slow life กันที่จังหวัดตรังนะคะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดในภาคใต้นะคะ ที่มีเสน่ห์แล้วก็มีวัฒนธรรมที่หลากหลายมากๆ มาเที่ยวภาคใต้ก็ต้องนึกถึงทะเลก็ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ แต่ที่นอกเหนือจากความสวยงามของท้องทะเลแล้ว ก็คงจะเป็นความสวยงามทางศิลปะวัฒนธรรม ที่ถ่ายทอดผ่านงานหัตถศิลป์ งานฝีมือที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นของชาวจังหวัดตรัง EP นี้สยาโมไปเที่ยวจังหวัดตรังเดี๋ยวพาไปดูเองค่ะ
ค่ะวันนี้สยาโมอยู่ที่สถานีรถไฟกันตังจังหวัดตรังนะคะ จุดนี้เป็นสถานีปลายทางสิ้นสุดของสายอันดามันเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าสยาโมมาเที่ยวตรังทั้งทีนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าจังหวัดตรังมีอะไรน่าเที่ยวน่าไปน่าทำและน่ากินบ้าง ทุกคนไปผจญภัยกับสยาโมพร้อมกันที่จังหวัดตรังค่ะ วันนี้นะคะเราเริ่มต้นอาหารเช้าของเราด้วยติ่มซำซึ่งวันนี้อยู่ที่ร้านพงโอชา1นะคะ ก็เป็นร้านติ่มซำแล้วก็มีหมูย่างด้วย ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าติ่มซำเมืองตรังจะมีอะไรให้เราแบบว่าได้ลองชิมบ้างไป นั่งนี้เลยก็ได้ อันนี้คือ
ชุดขนมทอดจ้อปูเปาหมูแดงหมั่นโถหมูสลูปลาทอด
เอาซาลาเปาจ้อปู นี่ค่ะ อันนี้คือเราหยิบได้เลยใช่ไหมคะ
เลือกได้เลย
ติ่มซำเลือกได้เลยนี่ค่ะ เอาอะไรดีอ่ะหลายอย่างน่าทานมาก เอาจีบ จีบค่ะ เป็นอาหารเช้าที่แบบคนใต้คนตรังเขากินกันเป็นประจำ ปกติแบบ กี่โมงคะถึงจะแบบหมดหรือว่าเขาเลิกเที่ยงถึงเที่ยงเลยเหรอคะ เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
ตี 5ค่ะ
โอ้ตี 5นี่มีคนกินแล้วเหรอ
ค่ะ
โอ้ ค่ะคนใต้อ่ะคนตรังเขาก็จะกินติ่มซำกับกินน้ำชา นี่นะคะ ใช่ไหม ข้าวค่ะ ร้อนๆเลยนะอันนี้ขนมจีบจีบกุ้งเขาราดมาให้ ดูน้ำจิ้มมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนซอสสีแดงๆอ่ะ แบบเนี้ย แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม นี่ซาลาเปา ถั่วเขียว ขึ้นชื่อนะคะ เวลาเขามาตรังกันมันก็จะมีไม่กี่อย่าง แต่ว่าที่แบบดังสุดๆเลยคือหมูย่างเมืองตรัง คือมาทุกครั้งต้องกินหมูย่างเมืองตรังทุกครั้ง แต่จริงๆคือมีหลายร้านมากๆนะ แล้วก็ความพิเศษคือความกรอบนี่แหละ มันเป็น feel เหมือนหมูสามชั้นอ่ะ มันจะแบบมีทุก layer ตั้งแต่หนังตั้งแต่ตัวคอลลาเจนมาแล้วก็ตัวเนื้อแดงนะคะ คืออร่อยมาก แล้วเรารู้สึกว่าพอไปอยู่กรุงเทพอ่ะ มันไม่มีหมูย่างแบบไหนที่แบบได้รสชาติแบบหมูย่างเมืองตรัง เพราะฉะนั้นถ้าอยากกินหมูย่างเมืองตรังก็ต้องมาตรังนะคะ ไป ของที่ขึ้นชื่อของตรังอ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเค้ก ซึ่งเป็นเค้กมีรู ถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะ มันจะมีเค้กที่มีรูตรงกลาง นี่ไง อันนี้เลย เค้ก แล้วก็จะต้องเป็นเค้ก มันจะมีรูตรงกลางแบบนี้
ตกลงเลย
อืมโหแล้วผลไม้เยอะมาก
ค่ะ
ผลไม้เต็มเลย
ข้างในก็เต็ม
ทำไมต้องมีรูตรงกลางแม่รู้ไหม หรือว่าเขาทำเป็นเอกลักษณ์
เค้ก ไม่ คือสัญลักษณ์เมืองตรัง
สัญลักษณ์อ๋อ บอกว่ามีอีกที่หนึ่งที่มาตรังต้องมากินก็คือขนมเปี๊ยะซอย9นะคะแล้วเราก็มาถึงแล้วก็ เฮ้ยยิ่งใหญ่มากอ่ะนี่ขนาดลานจอดรถต้องทำขนาดนี้เลยดิเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะคะว่าเปี๊ยะซอย9เนี่ยมันดียังไงนะไปไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ ไป สวัสดีค่ะ อันนี้คือยังไงนะขนมเปี๊ยะขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อต้องที่นี่แป้งกรอบแล้วก็ไส้ที่อร่อยก็มีเผือกหอมกับไส้หมูย่าง
อ๋อ เผือกหอมกับหมูย่าง
โอ้คนตรังแท้ๆ
confirm
confirm
เดี๋ยวเราต้องเข้าแถวเข้าไปซื้อ นี่ค่ะเอาเผือกหอมค่ะ กล่องหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะและเปี๊ยะซอย9ก็คือร้านนี้ร้านเดียว
ใช่
อ๋อ ได้แล้วค่ะ ไป เรียบร้อยค่ะอันนี้คือมีมานานหรือยังคะ
28 ปีแล้วลูก
28 ปี
ที่มาจากหนึ่งแล้วก็เริ่มทำตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็ขยายไปตรงนู้นลานจอดรถ
อร่อยวะ อันนี้คือ
อันนี้เป็นหนูลุยสลามไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ไส้หมูย่างปีนี้ดังมาก ลูกนี้นะ
มาครบทุกไส้เลยอร่อยมาก ไม่แล้วข้างนอกมันกรอบแล้วข้างในมันแบบ คริสปี้มากทุกคน ฉันผู้ไม่ค่อยกินขนมเปี๊ยะแต่ว่า อร่อยอะไม่ผิดหวังเลยนะ จริงพริกเต็มมือเลยค่ะทุกคน
แล้วเขาก็บุญนะตะกี้เราเดินออกมามัน
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ไปเหรอ
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไป นี่ตอนแรกซื้อแค่หนึ่งรสชาติตอนนี้คือแบบว่าเต็มแล้วทุกคนต้องมานะแล้วตอนนี้คือคนมาเยอะมากแต่ที่จอดรถเขาแบบรองรับเพียงพอ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป้าติดตามตลอดเลย
ขอบคุณค่ะดีใจดีใจมาก
ชอบชอบนี่สวย
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เล่ งงงคนรักอ่ะ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นเฟรนเหรอลูก
เราผ่านเขาเขียนว่าเป็นต้นยางพาราต้นแรกของประเทศไทยนะคะนั่นคือต้นนี้ เป็นยางพาราต้นแรกของประเทศไทยเลยนะคะซึ่งอย่างที่ทราบกันก็คือคนใต้เนี่ยชาวบ้านภาคใต้เขาก็จะมีอาชีพก็คือกรีดยางปลูกยางใช่ไหมยางพาราก็คือต้นยางพารานี่แหละซึ่งมันก็เป็นอาชีพหลักที่ทำให้แบบว่าคนใต้มีกินมีใช้นั่นเองนะคะ ยางพารามีถิ่นกำเนิดในแถบกลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะจากประเทศบราซิล แล้วก็ พระยารัศดาเนี่ยก็เป็นคนนำเมล็ดยางพารามาปลูกในเมืองตรังนะคะ เป็นที่แรกของประเทศไทยนั่นก็คือเป็นจุดกำเนิดของอาชีพการแบบกรีดยางนะคะ หรือว่าแบบปลูกต้นยางในประเทศไทย
สำหรับตอนหน้านะคะสยาโมจะพาทุกคนไปนั่งรถตุ๊กตุ๊กหัวกบค่ะ เป็นรถตุ๊กตุ๊กประจำจังหวัดตรังพาไปชมเรื่องราวของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นสีค่ะ
และจะ กว่ามันจะได้แต่ละผืนเนี่ยมันคือง่ายสุดแล้ว อย่างลายที่เราดูข้างบนน่ะ ให้เขาทำไปเถอะ <laughs> ไม่สามารถจริงๆ
และพบปะพูดคุยกับครูช่างศิลป์ค่ะ ที่อยู่ในโครงการของสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย
เรื่องราวและผลงานของครูช่างศิลป์แต่ละท่านน่าติดตามมากๆ
มารอติดตามสยาโมกับการผจญภัยในจังหวัดตรังครั้งหน้ากันค่ะ